ส่วนทางด้านของกองทัพเรือนะคะก็ออกมายอมรับว่าหน่วยซีล2นายที่ถูกจับได้พร้อมอาวุธเมื่อวานนี้อยู่ในสังกัดจริงค่ะโดยผู้บัญชาการทหารเรือก็ยินดีให้นำไปสอบสวนตามกระบวนการนะคะขณะที่ผู้อำนวยการสรส.ตรวจจุดยิงระเบิดคาดว่าช่วงบ่ายนี้จะทราบข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับคนร้ายค่ะ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานในฐานะผู้อำนวยการศูนย์รักษาความสงบหรือสรส.ลงตรวจจุดคนร้ายปาระเบิดใส่ที่ทำการสรส.โดยระบุว่าเบื้องต้นยังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นฝีมือของฝ่ายใดแต่ได้สั่งให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดบนโทเวดอนเมืองแล้วคาดว่าบ่ายวันนี้จะมีความชัดเจนเชื่อว่าคนร้ายหวังผลต่อชีวิตมีจุดมุ่งหมายสร้างความรุนแรงหวังผลให้เกิดกลียุคโดยหากพบผู้กระทำความผิดต้องตั้งข้อหาประทุษร้ายเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
ถ้าปรากฏหลักฐานว่า ใครทำผิด ก็ต้องดำเนินคดี ตามกฎหมาย ในฐานะผมเป็นตำรวจเก่า แล้วมาทำหน้าที่ตรงนี้ ต้องมั่นคง ไม่หวั่นไหว แล้วอย่าไปโทษสเปะสปะ ว่าคนนู้นทำคนนี้ทำไม่ได้ แต่เจตนาของคนทำก็ชัดเจน หวัง ประทุษร้ายต่อชีวิต ถ้าจับได้ ก็ต้องตั้งข้อหา พยายามฆ่า เจ้าพนักงาน ขณะปฏิบัติการตามหน้าที่ เพราะตำรวจบึงกาฬ เขามาทำงานตามหน้าที่ และผู้ที่สร้างเหตุการณ์ หวังให้เกิดความรุนแรง ยกระดับ ให้เมืองไทย เกิดกรียุค แต่ผมพยายามจะใช้สติ ในการแก้ปัญหา
ผู้อำนวยการสรส.เปิดเผยนะคะว่าจากนี้ต้องเฝ้าระวังที่ทำการสรส.มากขึ้นโดยอาจถอยกำลังที่ปักหลักใกล้พื้นที่ระยะยิงออกมาก่อนขณะเดียวกันก็ขอให้ศาลแพ่งรับรู้ด้วยว่าคำสั่งศาลแพ่งมีผลทำให้บ้านเมืองปั่นป่วนอยู่ในเวลานี้ ขณะที่ความคืบหน้ากรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจนครบาลบุคโลจับกุมจ่าเอกสมพงษ์แท่นนาคและจ่าเอกปรีชามูลพวกพร้อมของกลางอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนล่าสุดค่ะมีรายงานจากกองทัพเรือพบว่าทั้งสองคนสังกัดหน่วยสงครามพิเศษทางเรือกองเรือยุทธการจริงปัจจุบันไปช่วยปฏิบัติราชการหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ขณะที่ถูกจับกุมอยู่ในระหว่างการเดินทางกลับมาจากจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผู้บัญชาการทหารเรือนะคะยืนยันให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการตามขั้นตอนโดยจะไม่ปกป้องผู้กระทำความผิดและสั่งการให้หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือตั้งคณะกรรมการสอบสวนหากมีความผิดจะลงโทษทางวินัยขั้นสูงสุดเนื่องจากได้มีการสั่งการไปแล้วเรื่องการพกพาอาวุธปืนพร้อมเครื่องกระสุนไปในที่สาธารณะ อีกด้านหนึ่งที่รัฐสภาค่ะเครือข่ายบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขนำโดยนายแพทย์ณรงค์สหเมธาพัฒน์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขแต่งกายชุดสีดำเคลื่อนไหวสอดรับกับม็อบประชาธิปัตย์หยิบยกประเด็นการเสียชีวิตของเด็กมาเป็นประเด็นในการโจมตีรัฐบาลโดยได้เข้ายื่นหนังสือถึงสมาชิกวุฒิสภาผ่านนายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยรองประธานวุฒิสภาเรียกร้องให้วุฒิสภาช่วยนำพาประเทศก้าวผ่านพ้นวิกฤตในขณะนี้